กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์มาประเมินภาพของการลงทุนกันดูนะครับผมคุยกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ครับผู้อำนวยการอาวุโสบล. RHB อยู่ในสายคุยกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หุ้นไทยช่วงนี้ก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับกลุ่มใหญ่ๆอย่างแบงก์วันนี้ก็เจอขายลงมาอยู่พอสมควรเลยเรามองภาพของตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าดูปัจจัยในช่วงนี้เนี่ยข่าวบวกแทบไม่มีเลย นะครับข่าวลบเนี่ยก็ ไม่ได้ถือว่ามีข่าวลบอะไร
อืมใช่ใช่
เพียงแต่ว่าดูเหมือนตลาดจะรอดูข้อมูล
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ 3-4 ประเด็น ประเด็นแรกคือน้ำมันเริ่มตื้อละ ไม่ไปต่องั้นหุ้นน้ำมันก็มีแรงเทขายขึ้นมาก็คือ sell on rally คือขึ้นแล้วปุ๊บคนก็ไม่น่าเชื่อว่า น้ำมันจะทะลุ50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในส่วนของเบนซ์งั้นถ้าขึ้นไปรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าโอกาสน่าจะเป็นในฝั่งขายมากกว่าซื้อ
ครับ
อันที่สองก็คือ ตัว GDP เนี่ยสัปดาห์นี้จะมี GDP ของยูโรโซน สัปดาห์หน้าจะมีของญี่ปุ่นและของไทยและผมคิดว่าก่อนที่จะมีการปรับพอร์ตหรือว่าจะ move ต่อไปขึ้นหรือลงเนี่ย
ครับ
ตลาดน่าจะรอดูความชัดเจนว่ายูโร เศรษฐกิจยูโรโซนเป็นยังไงแล้วก็ญี่ปุ่นหรือไทยเป็นยังไงเพราะว่าของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะผิดหวังก็คือต่ำกว่าที่คาดการไว้งั้น
ครับ
ข้อไม่ดีก็คือ เศรษฐกิจโลกโดยรวมน่าจะแผ่วกว่าที่คาดการไว้แต่ข้อดีก็คือว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนอาจจะถูกเลื่อนออกไป นะครับ
อืมครับ
อันที่สามก็คือในฝั่งของตัว MSCI ซึ่งเข้าใจว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะเป็นพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัว MSCI Emerging Market ซึ่งก็ต้องดูตัวเลขเหมือนกันว่าจะมีการเพิ่มพอร์ตลงทุนในประเทศไหนหรือไทยหรือว่าต่างประเทศมันก็จะมีผลต่อการเคลื่อนย้ายเงินทุนตรงนี้เหมือนกันงั้นถ้าดูหลักๆแล้วเนี่ยเรื่องน้ำมัน
อืม ครับ
MSCI เรื่อง GDP น่าจะเป็น ไฮไลท์สำคัญส่วนเรื่องของ
เออ
earning ไตรมาสหนึ่งผมคิดว่าเป็นรายตัว
ใช่ใช่
ถ้าใครออกมาดีเนี่ย
ครับ
แนวโน้มก็คือจะแข็งกว่าตลาดแต่ถ้าใครออกมาแย่โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะ
อืม
sell on fact งั้นช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของตลาดปรับฐานแล้วรอดูข้อมูลใหม่ว่าควรจะ
ครับ ครับ
move up ขึ้นไปหรือว่าจะลงมาเล่นข้างล่างก่อนครับ
อืม อ่าฮะต่างชาติช่วงนี้ขายต่อเนื่องเลยเหมือนกันนะครับเรากังวลไหมฮะ
ผมคิดว่าคือ ถ้าดูภาพใหญ่เนี่ยผมไม่ได้กังวลมากเพราะว่าต่างชาติขาย
ครับ
3-4 ปีเนี่ยขายเยอะมาก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแรงขายในปีนี้ผมเชื่อว่า น้อยลงมากเขาขายหนักมากในช่วงก่อนหน้านี้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าดูทั้งปีเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วเนี่ยผมคิดว่า ตัวต่างชาติเนี่ยอาจจะรอหาจังหวะหุ้นที่ถูกกว่านี้หรือหาปัจจัยเข้ามาแต่ว่าแรงขายเนี่ยเชื่อว่าไม่น่ากลัวเหมือนในอดีตเพียงแต่ว่าปัจจัยบวกช่วงนี้มันก็มีความผันผวนซึ่งตัวแปรอาจจะเคลื่อนจากคำว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยมาเป็นกังวลต่อเศรษฐกิจ
อ่าฮะ ครับ อืม
มากกว่าก็ได้งั้นสังเกตว่าตัวเลขตอนนี้เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนดูเหมือนว่าจะต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้อเมริกา
อืม ครับ ครับ
GDP ก็ต่ำกว่าคาดอัตราการว่างงานอัตราการจ้างงานทุกอย่างดูจะผิดคาดหมดนั่นหมายความว่าคนอาจจะกังวลลดลงเรื่องของ
ครับ
rate ละ rate อาจจะตอนนี้ไปพูดถึงกันยาธันวาละ
อืม
มิถุนาผมคิดว่าแรงลดลงแต่ว่าปัจจัยบวกที่จะกลับเข้ามาให้คนกลับมาซื้อหุ้นเนี่ยดูเหมือนกับน้ำมันก็เริ่มที่จะไม่ได้เป็นจุดที่จะทำให้นักลงทุนเข้ามาซื้อแล้ววางใจได้แล้วมันเริ่มที่จะไม่ไปต่องั้นเนี่ยตลาดอาจจะนิ่งเพื่อรอดูแต่คราวนี้ถ้าตัวเลขในฝั่งของยูโรออกมาแย่แล้วก็ ญี่ปุ่นออกมาแย่เนี่ยทุกคนก็จะไปคาดหวังว่าจะมีมาตรการอะไรใหม่ไหมถ้าไม่มีเนี่ยผมว่าตลาดอาจจะลงมาปรับฐานละเพราะว่าถ้าเราดู SET เองเนี่ยหลุด 1390 อย่างที่เราคุยกันเพราะว่า
ครับ
SET อยู่เหนือ 1390 มาได้ตลอดทั้งเดือน แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยที่ปรับลงมาแล้วก็แรงรับไม่ค่อยมีฉะนั้นหมายความว่าถ้าไม่สามารถยืนกลับไปได้เนี่ย
อืม
SET อาจจะต้องกลับมาเล่นซึ่งผมคิดว่านัยสำคัญอาจจะอยู่ที่
ครับ
1,360 งั้นช่วงนี้เป็นยังไงถ้าไม่มีแรงบวกอาจจะต้องอยู่นิ่งๆแล้วรอว่าถ้า
อ่าฮะ
SET ปล่อยตัวลงมาสัก 1360 เนี่ยผมว่าตรงนั้นค่อยๆกลับมาเล่น มาค่อยกลับมา selective หุ้นแต่ว่าถ้า
ครับ
MSCI ก็เป็นอีก key highlight หนึ่งสำคัญเหมือนกัน
ครับ
ถ้าไม่มีการปรับน้ำหนักการลงทุนในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมันก็มีความกังวลแต่ว่าเงินทุนที่จะมาเมืองไทยอาจจะถูกเทแรงเทขายแล้วก็ไปอยู่ในตลาดหุ้นอื่นงั้นก็มีปัจจัยได้งั้นโดยรวมตอนนี้ผมคิดว่าตลาดอาจจะ
อืม อืม ครับ
รอความชัดเจนมากกว่าครับ
ครับ สรุปสั้นๆให้เรานิดหนึ่งนะครับกลุ่มไหนที่เราชอบเป็นพิเศษหรือว่าให้รอจับจังหวะ1360แล้วซื้อได้
ผมอยากจะให้รอนะคือถ้าเป็น sector โดยรวมแล้วเนี่ย sector ที่ทำได้ดีน่าจะเป็นตัวปิโตรซึ่งนำโดย
ครับ
IVL แต่ราคาหุ้นขึ้นมาเยอะแล้วไม่อยากให้ไล่ตามนะครับ
ครับ อืม
ตัว Commerce หรือ Conmat ก็ดูจะแข็งแรงอันนี้ดูจากตัวโมเมนตัมที่ดูกับ SET นะแต่ผมคิดว่าถ้าพรุ่งนี้มีการปรับน้ำหนักของไทย ลงขึ้นมาแล้วก็ไม่มีปัจจัยบวกขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้รอดูความชัดเจนก่อนว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือ 1,390 ได้ลงมาเล่นแถว 1360 แล้วกลับไปเล่นหุ้นที่มันลงมาก่อนหน้านี้ผมว่าเป็นจังหวะที่ดีกว่าเพราะว่าถึงอีเวนต์ซื้อไปเนี่ยผมคิดว่า
โอเค
1,400 คงไม่น่าผ่านง่ายๆในรอบนี้
อืมโอเคได้ครับขอบคุณมากเลยครับคุณธนเดชครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม